เข้าสู่ช่วง Who is Who ใครเป็นใครแล้ววันนี้มีเรื่องราวล้ำลึกในวงสังคมมาเมาให้ฟังกัน
ใช่ค่ะ
พี่เอิร์ธอยากฟังไหม
พี่เอิร์ธก็เดี๋ยวเล่าเอง
จะเล่าเองแต่เรื่องอะไรเล่ายังไม่ถูก
<laughs> ยังไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวก็มารู้กัน
เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของหนูเล็กกรกนกโยงสกุลคนที่หาว่าเขารักร้างเนี่ยไม่จริงเขายังรักหวานอยู่นะคะ
ค่ะ เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเคยเห็นไหมคะเซเลบที่เป็นนางระบำนูดได้ด้วยเนี่ย
โอ้แล้วไม่ใช่เด็กด้วยนะ
เดี๋ยวไปดูว่าเป็นใครค่ะ
ข่าวแรกให้ชื่อว่ารักยังหวานอยู่ ช่วงนี้ถ้าใครเห็นหน้าคุณกรกนกยงสกุล หรือหนูเล็กคนงามแห่งโรงแรมชื่อแปลกมาดูสิย่านสุขุมวิทก็ต้องเห็นความแฮปปี้สุดๆในแววตาอย่างแน่นอน ช่วงที่ผ่านมาหนูเล็กกำลังวุ่นวายขายปลาช่อนกับการนำบูธไปออกงาน luxury ที่เมืองทองโดยมีคนแซวขำๆว่าขายเรือก็ส่งไปช่วยน้ำท่วมได้ชัวร์ หนูเล็กก็ได้แค่ตอบเบาๆว่า ช่วยน้ำท่วมอ่ะช่วยอยู่แล้วแต่เรือยอชต์หนูเขาแล่นกันในทะเลเทียบมารีน่ายอชต์คลับของป้าป้าที่ภูเก็ตหาได้สำหรับแล่นฝ่าน้ำเน่าไม่ เมื่อเร็วๆนี้หนูเล็กไปออกงานกับแฟนหนุ่มเจ้าเก่าคนเดิมเบลรณฤทธิ์ตั้งคารวะคุณณสีทนได้เอ้ยสีเดลต้า นักข่าวเห็นว่านานๆจะออกงานด้วยกันสักทีรีบเข้าไปสัมภาษณ์คำแรกได้ข่าวว่าเลิกกันแล้วเหรอ ทำเอาหนูเล็กอึ้งกิมกี่ไปเลยกับคำถามสไตล์แท็บลอยด์ พร้อมตอบเบาๆว่ายังค่ะ นี่ถ้าเป็นหนูเล็กเองอะนะคงน่าจะตอบไปว่าถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยก็คงไม่ควงมางานนี้หรอกมีตาหามีแววไม่ ก็เขาออกจะรักกันอย่างหวานจีเจ้า พ่อแม่ทั้งบ้านทั้งสองฝ่ายก็โอเค station กันหมดแล้วแถมยัง plan กันว่าเราทั้งสองจะอยู่ด้วยกันที่ไหนดีหลังงานวิวาห์อย่ามาถามแบบดาราเสียให้ยากสวยและเก่งและดีแบบนี้ใครจะปล่อยให้หลุดมือไปได้เรา ข่าวสอง นางระบำนูดในงานปาร์ตี้สุดหรูแห่งปีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สกินเรย่าของซิสเล ที่มีธีมสีว่านูดทองขาวอะไรทำนองนี้ งานนี้จัดเต็ม เซเลบน้อยใหญ่ขนชุดมาประชันกันสุดฤทธิ์แบบไม่มีใครยอมใครแถมในงานจัดเต้นระบำโชว์โดยสาวสวยโด่งดังอาทิคุณหนิงสไรฉัตรจิรแพทย์ที่กวาดหน้าที่ตั้งแต่เป็นพิธีกรจนกระทั่งเต้นโชว์ พร้อมให้ยืมคุณโบ๊ทจามอนสามีมาเป็นพิธีกรในช่วงโชว์ โดยไม่ยอมให้ค่าตัวกระเด็นหกตกหายไปไหนเป็นอันขาดแถมใจสู้ให้คุณแดงด็อกเตอร์สมศักดิ์แห่งชลาชนแทะโลมคุณสามีตลอดงานอีกด้วย ส่วนสาวๆที่มาโชว์ก็มีหลายคนอาทิคุณเอ๋กัญญารัตน์พาราดิสัยที่หัดเต้นลาติน อยู่แต่ในบ้านมาโชว์สเต็ปงานนี้งานแรก หรือหม่อมหลวงวราภาชุมพลนักเต้นรำอาชีพและสาวอื่นๆเซเลบที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดคนหนึ่งของงานก็เห็นจะไม่มีใครเกินคุณจิตรามนเตชะไพบูลย์เจ้าเก่า หนึ่งในตองอูที่ปรากฏโฉมด้วยชุด ที่ต้องร้องซีดก็ชีเล่นแปลงโฉมเป็นนางระบำหน้าท้องด้วยชุดที่ปกป้องเฉพาะน้อมนมและเปิดซีทรูตลอดจนเลยน้องดือมาแบบจัดเต็ม เสื้อผ้าหน้าผมเฟอร์หรูและเครื่องเพชรเซ็ตใหญ่นูดสมเกียรติงานจริงๆงานนี้เด็กๆหาทำไม่รุ่นใหญ่ๆสิช่างกล้าเหลือเกิน
കൂടൽ മാണിക്യം വാഴും സംഗമേശ്വര, നിന്നെ കൂടാതെ ഇല്ലൊന്നും സൂര്യകുലദേവ. കൂടൽ മാണിക്യം വാഴും സംഗമേശ്വര, നിന്നെ കൂടാതെ ഇല്ലൊന്നും സൂര്യകുലദേവ. ശ്രീരാമ പാദുകങ്ങൾ പൂജ ചെയ്തമരും വരഗുണവാരിധേ ഭരതാ ഭവാനേ പാപനാശകനേ. ശ്രീരാമ പാദുകങ്ങൾ പൂജ ചെയ്തമരും വരഗുണവാരിധേ ഭരതാ ഭവാനേ പാപനാശകനേ. താമരപ്പൂമാല ചാർത്താം സുന്ദരേശ്വരനേ, തേജോമോഹനം തിരുദർശനം ശ്രീരാമ സോദരനേ.
താമരപ്പൂമാല ചാർത്താം സുന്ദരേശ്വരനെ തേജോമോഹനം തിരുദർശനം ശ്രീരാമ സോദരനെ. കൈപിടിക്കാൻ നീ വരില്ലേ കൈകേയി സുതനേ, മുങ്ങിത്താണിടുന്നൊരു തോണി കണക്കിൻ നിന്നുടെ ഈ ജന്മം. കൈപിടിക്കാൻ നീ വരില്ലേ കൈകേയി സുതനേ, മുങ്ങിത്താണിടുന്നൊരു തോണി കണക്കിൻ നിന്നുടെ ഈ ജന്മം. രാമമന്ത്രം ജപിച്ചു നിത്യം വാണരുളുന്നവനെ, തീരാ സ്നേഹമെങ്ങും തൂകി നിൽക്കും തിങ്കളല്ലോ നീ. രാമമന്ത്രം ജപിച്ചു നിത്യം വാണരുളുന്നവനെ, തീരാ സ്നേഹമെങ്ങും തൂകി നിൽക്കും തിങ്കളല്ലോ നീ. രാജഭരണം സ്വീകരിക്കാതൊഴിഞ്ഞു നിന്നവനെ, ആരും കൈവണങ്ങിടും ഈശ്വരാ നീയല്ലേ പരദൈവം. രാജഭരണം സ്വീകരിക്കാതൊഴിഞ്ഞു നിന്നവനെ, ആരും കൈവണങ്ങിടും ഈശ്വരാ നീയല്ലേ പരദൈവം. കൂടൽ മാണിക്യം വാഴും സംഗമേശ്വര, നിന്നെ കൂടാതെ ഇല്ലൊന്നും സൂര്യകുലദേവ. ശ്രീരാമ പാദുകങ്ങൾ പൂജ ചെയ്തവരും വരഗുണവാരിധി ഭരതാ ഭവാനി പാപനാശകനേ. കൂടൽ മാണിക്യം വാഴും സംഗമേശ്വര, നിന്നെ കൂടാതെ ഇല്ലൊന്നും സൂര്യകുലദേവ. ശ്രീരാമ പാദുകങ്ങൾ പൂജ ചെയ്തവരും വരഗുണവാരിധി ഭരതാ ഭവാനി.
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนเลยดีกว่าครับว่าจะมีอะไรบ้าง บ้า ตอนนี้เขากำลังสวดทำพิธีน่าจะเป็นพิธีฝังลูกนิมิตนะครับ
Find yourself in a place of palatial majesty, an edifice straight out of the Chinese past, where artisans crafted towering eaves flowing to the sky, where authentic exquisite shrines, elaborate oil paintings, and spectacular ceramic murals touch our eyes, where dragons fly, statues of Buddhas glow, and superlative Chinese sculpture, calligraphy, and carpentry express teachings thousands of years old. A place where all are welcome, regardless of your philosophy or faith. Where you can find solace, peace. Exploring a culture steeped in tradition and a belief defined by compassion. Few words can describe the beauty, artistry, and impact of the International Buddhist Temple in Richmond, British Columbia. It is a place of such serenity and authentic Chinese palatial architecture that only by visiting can you understand its impact on being. This truly is one of the most remarkable and inspiring places in North America. Founded in 1981 by a group of Chinese immigrants who devoted their lives to introducing Buddhism to the Western world, the International Buddhist Temple is a place where visitors from all walks of life can explore the Buddha.
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมา Who is Who ช่วงที่2วันนี้เรามีสาวสวยมาให้สัมภาษณ์
เก่ง สวยรวยเก่ง ไม่สัมภาษณ์พวกเราแล้วก็ รู้ถึงว่าชีวิตประจำวันหรือชีวิตในอดีตเขาเก่งกาจเพียงไหนนะคะ
เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะเก่งอย่างเธอผู้นั้นบ้างก็จะได้
ค่ะ
ลองทำตามดูนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช
เดี๋ยวกลับ่มาช่วงหน้ากับดร.จินดารัตน์ชุมสายณอยุธยาค่ะ